ทุกคนเด็กๆหิวมากๆ
ค่ะเมนแมนของเราค่ะ
Ya, bolca avokado ha.
ฉันชอบข้าวเหนียวหมูย่าง สวัสดีครับ
กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอาหารเช้าในวันเคอร์ฟิวนะคะ เราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เราอยู่บ้านแล้วก็อากาศดีมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำอาหารเช้าทานด้วยกันนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมา แล้วก็เฟิร์นจะเริ่มทำแมนแมนนะคะ ที่คนตุรกีชอบกินนิยมกินนะคะ ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 3-4 ไข่นะคะ มีแมนแมน มีออมเล็ตนะคะ เป็นไข่เจียว แล้วก็มี เป็น sucuklu yumurta ก็คือเป็น sucuk นะคะ sucuk แบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็ตอกไข่ใส่นะคะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ จะมีอยู่ประมาณ4ไข่ ที่คนตุรกีนิยมกินเป็นอาหารเช้านะคะ แต่วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาทำแมนแมนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำมันมะกอกนะคะ มันก็จะใส่หอมใหญ่ลงไป อันนี้เป็นกระทะทองแดงนะคะ เป็นกระทะทองแดงเคลือบแบบตุรกีโบราณเลยนะคะ คุณลุงซื้อให้เฟิร์นนะคะ กับกระทะนี้เขาจะไม่ใช้ตะหลิวเหล็กนะคะ เขาจะใช้เป็นซิลิโคนหรือว่าเป็นตะหลิวไม้นะคะ ถ้าเราไปขูดเนี่ยสารที่มันเคลือบอยู่ข้างใต้นะคะ มันจะออกมาแล้วก็จะทำให้เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็ใส่พริก อันนี้เฟิร์นจะใส่พริกเข้มข้นลงไปนิดนึงนะคะ ใครไม่มีก็นี่ค่ะ พริกป่นตุรกี แต่กลัวเผ็ดอะ กลัวเด็กๆเผ็ดเราไม่กิน เราต้องคนให้น้ำมันมันเป็นสีแดงนะคะ ใครจะใส่น้ำมันน้อยกว่านี้ก็ได้แต่แบบทำแบบสูตรแบบในชนบทนะคะ สูตรในชนบทนี้ต้องน้ำมันเยอะๆ ไม่งั้นไม่อร่อย
Hı?
เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไป พอมะเขือเทศมันเริ่มสุกแล้วเริ่มละลายเป็นเนื้อข้นๆนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ
Okay.
ใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วก็นี่นะคะพ่อบ้านทำน้ำส้มให้ลูกๆกินนะคะ
Hi ทุกคนสวัสดีครับ
<laughs>
นี่ทุกคนเด็กๆหิวมากๆต้องรีบมากๆ When we was a kids, no machine, no nothing, so my mom made with this for us. We have machine now, but I don't like to use. This is the best. Like I also do support in the morning. As you know, I'm diet, so do some support. Wow.
Yes.
<laughs> ดูท่าสิทุกคน
This. If you do this, I have give you one tricks. Go tree, pick the orange, bring here, wash, cut and squeeze, make orange juice. You lose 100 gram every day. You see? Oh, that's why I lose too much. You lose 100 gram when you're doing this, but after you eat breakfast, you put 500 gram. That's why I cannot lose, because of her. She make lovely food. Değil mi Okan?
มันว่า
Ha Okan. Chamalu. Ha, so. Bak. You see? Ha.
แต่ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ไข่ในแมนแมนนะคะ ไข่ที่เก็บมาเมื่อกี้แล้วก็เช้าเกินนะคะ ไข่ยังไม่ออก ก็เลยต้องใช้ไข่ของเมื่อวานไปก่อน ไข่ใหม่1ใบ ไข่เมื่อวาน 3ใบค่ะ
No. Biraz kavurma yok mu?
เสร็จแล้วนะคะเฟิร์นก็จะโรยด้วยใบพาสลีย์นะคะ ที่เก็บล้างมาแล้วก็สับโรยข้างบนเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะเมนเมนของเราค่ะ
Yes, ทุกคน fresher than fresh ทุกคน Only 20 บาทจ้า Galo 20 บาทจ้า Yes.
โอ้โหลีลาลีลาอร่อยมาก Did you watch that one?
Already, already. You see ทุกคน how hard I work. I have to do this every day, every day. Cooking to my kids and washing, feeding them. I have a hard life. What Fern doing? She only do
Do what?
video, eating and sleeping. That's all.
You so dead.
Yes, ทุกคน
นี่ค่ะอะโวคาโดนะคะ ทานอาหารเช้าแบบ
Yes. Şimdi
เหมือนจะสุขภาพดีนะ แต่ไม่อะน้ำมันทั้งนั้น
that's it. Oh, tamam. เต็มแล้ว Tamam, that's it. Yes, ทุกคน Walnut. Bu ne, walnut mı?
Yeah, walnut.
Walnut, yes, walnut. Old breed.
How old is that tree?
That tree, I think same age as me. About
That time?
19 years.
Huh?
19 years işte. That tree.
What is that age?
No, I feel 19, I mean.
อ๋อ นี่นะคะ มะเขือเทศแล้วก็อะโวคาโดค่ะ นี่นะคะเฟิร์นเอาวอลนัทนะคะมาคั่วนะคะ คั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ให้กรอบมากยิ่งขึ้น คนตุรกีเขาก็จะไม่ เขาจะกินดิบๆนะคะ เขาจะไม่อบไม่คั่วอะไร นี่ทุกคนดู <laughs> น้องอยากโชว์นะคะ น้องทำเครื่องบิน น้องเก่งมากเลย แม่หิวไหมครับ
เดี๋ยวครับ
นี่นะคะเป็นน้ำผึ้งสดนะคะ แล้วเราก็จะเอาวอลนัทใส่ลงไปเลย ค่ะนี่ก็คือชีสนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชีสคาชาธรรมดานะคะ แล้วก็มีชีสเอซีเน่ค่ะ เอซีเน่ก็คือเป็นชีสที่หมัก6เดือนนะคะ แล้วก็เป็นชีสจากนมวัวค่ะ และอันนี้ก็คือเป็นเนยนะคะ เฟิร์นใช้ที่ขูดมะพร้าวของไทยนะคะ ขูดให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เฟิร์นอุ่นขนมปังนะคะ อันนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองเพราะว่าข้างในนะคะ มัน ผสมกับ เป็น cornmeal นะคะ เป็นมีข้าวโพด อยู่ข้าวโพดป่นอยู่ด้านในนะคะ นี่นะคะก็เป็นโต๊ะของเรานะคะ กว่าจะได้กินนะคะโอ้โห แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ปกติเราก็จะเป็นแบบ ง่ายๆนะคะ เราไม่ได้ทำอะไรอลังการมากมาย แต่วันนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็ทุกคนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่หนาวนะคะ อากาศเย็นๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะทุกคน
ไม่ เกิดหน่อยนะ
อะไรนะ
โอเค
ไม่มีลูกหมดแล้ว
ที่เชื่อไม่ใช่แล้ว ไม่อยากกินสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเอาให้ แม่เอาไข่ไหม
ไม่ อยาก
Baba bana da biraz su koyar mısın?
กิน
Su al.
บีบเลมอนใส่อะโวคาโดนะคะ
มามี
ครับ
ไม่ใช่แผ่น
เอาบ้าใส่เผ็ดเหรอ
ไม่ใช่แผ่นเลมอน
<laughs> Lemon ne? Aa, şöyle sıkalım değil mi? Hı. Ver bakalım bana yiyeyim bir tane. Ver. Ver. Aferin. Şöyle içine şöyle koyalım bir tane. Tamam mı? Ondan sonra biraz şundan alalım. Şundan şöyle.
Ha, şöyle koyalım. Ha. อร่อยนะ
How you eat that วะ ดูโยคะทำหน้า <laughs> เป็นไงบ้าบ้ากินได้ยังไงใช่ไหมลูก
Okan, al.
Mısır ekmeği.
Çekil.
Avokado.
น้ำมาเมีย
Al avokado. Ye, bolca avokado ye. Ha.
เป็นไง
Bunlar annen yemez. Bunlar hepsi benim.
<laughs>
Al. Mert al bakalım domates. Al domates. Şey. Okan al. Şöyle zeytin.
อยากเอาเอง ไหม
2, 3.
อยากเอาเองไหมก็
อะไรนะลูก
เอกไหมก็
Yeter mi? Mert al bakalım. Şöyle. Ben yanına şöyle koyalım. Tamam.
วิธีกินก็นี่นะคะ เหมือนบ้านะคะ ก็จะเอามาวางไว้บนขนมปังนะคะ แล้วก็กิน มา
ทุกคนกินเป็ดกินเช้าเช้ากินใบ
ไม่อยากเอาสตรอเบอรี่
กินเย็น กินก่อนนอน So always. That's why I'm healthy, because of this Thai chili. What is your favorite food in Thailand?
เอา
My favorite is
แม่
Som tam.
มามีอยาก
ส้มตำ
เบา
Som tam gai.
ไม่
ส้มตำไก่ย่าง
มามี มามี
Yes.
มามี
Sticky rice
Sticky rice.
มามีมามีเห็นไหม
ฮะ
Sticky rice.
อะไร
เอ๋
Chicken.
อืม
And
ไม่กินชีวิต
papaya pok pok.
อยากกินเบาอยาก
Papaya pok pok.
โอเคนะลูก
Okan ชอบข้าวเหนียวหมูย่าง
ข้าวเหนียวหมูย่าง
ชอบพาปายาสลัด
ส้มตำใช่ไหม
ใช่ส้มตำ
แล้วมีอะไรอีก
อะไร
อยากเอาเจลทิน อีก
What about you,
เอาเจลทินอีก
Thai lady?
<laughs> มีเหรอ
Yes.
ไม่ใช่
Same as you นั่นแหละ
Everyone like
เบา
same, I think.
เบาด้วยอยาก
Yeah.
Sticky.
So what about
เอาเบา อีก
what fruit
ยืดดิ
your favorite in Thailand?
ทุเรียน Durian Durian
เบา
Yours durian.
Yes.
Yani
Yours?
มามี
มะม่วง
โอคันบอกคันชอบทุเรียนไม่ใช่เหรอลูก
Oh.
Ama yerim yani. Yani yer.
กินได้เออ
Yani yiyebilirim.
กินได้
Tabii burun kapalıysa.
มะม่วง มะม่วง ne?
Mango
Ha, mango.
ไม่เอา
เอา
Olgunlaşmış mı yeşil mi?
Olgunlaşmış sadece.
O şey gibi böyle sweet, very sweet değil mi?
Yeşil. Yeşilin bir tek şeyi var. Bir sosu var, o da acı.
Hmm.
Ben nasıl yiyeyim? O da ekşi zaten.
เอาอะไร you what about you?
Mine is mangosteen.
โอ้
Man
ลืมไปเลย mangosteen
Yes.
ben onu yemiş.
You cannot tell that because I said.
<laughs>
No, number one, my number one is durian หมอนทอง
Durian.
always
Always.
and forever. <laughs>
Yes, to corn. It smell too much.
But you eat.
But I eat, but cannot eat much.
Ben de yerim.
But you must eat which one is on the season.
What is your best drink in Thailand?
Coconut juice.
Coconut juice. Sen ne? What about you?
ชาไข่มุก
ชาไข่มุก
Matt? Matt sen ne seviyorsun?
แม่ชอบกินอะไรชอบกินน้ำอะไรที่ไทยแลนด์
โคลา
Cola.
โคล่าน้องหมายถึง
<laughs>
Slurpee ที่เซเว่นนะคะ ใช่ไหมลูก แม่ชอบไปเซเว่นยายแจงซื้อให้ใช่ไหม
ไม่มีโคลามีแต่โคลา ชีวิตมีโคลา
มีของเล่น
<laughs>
อุ้ยจะกินเอาแต่ของเล่นเหรอ
I love Thai cha.
ไทยไทย
Yes.
อ๋อชาชักป้าบ้าชอบป้าบ้าชอบชาชัก
Very lovely. But you know, they is full day glass. For example, you buy like this,
เย้
they full with ice and have inside ice. Finish already. Have full ice <laughs> stay in there. So I want without ice normally, but they not sell.
Come on, next time I gonna make for you in home like this. Like this.
We have chai, to corn, we have chai, Thai tea in our house, but my wife never do for us.
Aynen.
No, they need a condensed milk
Really?
and milk
Really?
and milk
Really?
and
Really? Yes, to call, I complain.
อยาก กิน
Sorry about, I complain about.
ครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์
ไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
Subscribe
แล้วก็กด
Yading Jang. <laughs>
อยู่ว่ากระดิ่งแจ้งเตือน กด
Getting Jang Duan.
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ
บ้านไร่ตุรกี
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย